สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบมาพบกับเซลแมนอมตะขี้เมา chanal ครับเมื่อนี้มีอ่าโปรโมชั่นรุ่น B มาฝากกันครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่ารถใหม่กับมือสองนะครับเขาแตกต่างกันหลายส่ำใดนะครับ เทียบให้เบิ่งทั้งราคาเงินสดทั้งผ่อนนะครับผ่อนแล้วจะต่างกันส่ำใดนะครับ เดี๋ยวจะพามาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ว่าจะเอาเป็นตัวเปล่านะครับ ส่วนหลายจะเป็นแบบมีแต่แบบติดชุดใบมีดดันดินนะครับนี่ อ่าติดชุดใบมีดดันดินมาราคาก็จะสูงกว่าจักหน่อยนะครับ แต่เฉพาะชุดใบมีดมันก็ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าร้อยแล้วนะครับ ผมชุดใบมีดดันดินนะครับ ราคาแพงแห้งนะครับ ก็เลยเอาเป็นตัวเปล่าดีกว่านะครับ เปรียบเทียบตัวเปล่าผู้ใดที่หารถน้อยนะครับ ไปเข้าร่องไปเข้าสวนนะครับ เข้าร่องอ้อยร่องมันหรือว่าเข้าสวนนะครับ ผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับอ่า บี ยี่สิบเจ็ด ตัวเปล่าครับรถปีหกสี่เก้าร้อยชั่วโมงนะครับรถปีสองห้าหกสี่เก้าร้อยชั่วโมงครับอันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ผมว่าท่านได้ปรับสภาพใหม่นะครับเขาจองให้แล้วอ่าเขาจองแล้วนะครับ ทั้งสร้างคนเอาไปเก็บให้ใหม่เบิดนะครับ ผมว่าจะเป็นเครื่องเฟื่องเกียร์ต่างๆนะครับ ให้พร้อมใช้งานแล้วก็ก่อนส่งเก็บสีให้ใหม่อีกนะครับ นี่ ราคาเงินสดนะครับ ตัวเปล่าเลย นี่ตัวรถแบบเปล่าๆเลยนะครับ ตัวรถเปล่าๆผู้ใดอยากได้โรตารี่ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับโรตารี่มีขายนะครับอ่าทั้งใหม่ทั้งมือสองมีขายนะครับ ปรับสภาพให้คือกันใส่งานได้เลยนะครับผม ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับ ตัวเปล่าอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเอ่อลดจากสามแสนกว่าบาทนะครับ ราคาจริงกับสามแสนกว่านะครับโปรโมชั่นมินิสองแสนห้าหมื่นห้าพันครับซื้อสดลดได้อีกนะครับเด้อแล้วก็ดาวนะครับ ดาวได้นะครับ มือสองอ่าดาวเริ่มต้นที่สองหมื่นบาทนะครับ จากปกติดาวแปดหมื่นครับมื้อนี้รับรถจ่ายแค่สองหมื่นบาทเอาไปเลยครับ ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ รับรถจ่ายสองหมื่นบาทนะครับผ่อนรายปีมีงวดย่อยหกปีงวดย่อยเดือนละสองพันสิบเอ็ดเดือนนะครับแล้วก็งวดปีเดือนที่ยี่สิบสองเป็นงวดปีอยู่ที่สามหมื่นแปดพันนะครับสามหมื่นแปดพันสามร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้อ่าปีหนึ่งก็ตกอยู่ปีละหกหมื่นนะครับผ่อนหกปียอดรวมหกปีอยู่ที่เอ่อสามแสนหกหมื่นบาทนะครับจำไว้ได้สามแสนหกหมื่นบาทมือสองนะครับตัวเปล่านะบัดนี้ ถ้าเป็นรถใหม่เนาะตัวเดียวกันนี่แหละนะครับผม ดาวต่ำสุดกับดาวรับรถแค่เอ่อรับรถแค่ประมาณแปดพันนะสมสมมติว่ารับรถแปดพันบาทนะครับรถราคาเงินสดนี่รถใหม่สามแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ ตัวนี้สองแสนห้าหมื่นห้าพันรถใหม่สามแสนหกหมื่นแปดพันเนาะรถใหม่ดาวเริ่มต้นหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับหากโปรโมชั่นรับรถจ่ายแปดพันพอจบเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าใหม่นะบ่แม่นลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าอาจจะฟรีดาวหรือดาวน้อยกว่านี้นะครับผมอ่าบัดนี้ผ่อนนะครับ รถใหม่จะผ่อนได้ยาวกว่านะครับ รถใหม่จะผ่อนได้แปดปี ถ้าผ่อนหกปีงวดก็สิต่างกันหลายอยู่แต่ว่าอันนี้ผมเฮ็ดแบบแปดปีให้นะครับผ่อนรายปีมีมีงวดย่อยแปดปีนะครับ งวดย่อยสองพันคือกันอ่าแล้วก็งวดปี งวดย่อย สองพัน แล้วก็งวดปีจะตกไปอยู่ประมาณ ประมาณปีละ เจ็ดหมื่น นะครับสำหรับรถใหม่ อ่างวดย่อยเจ็ด งวดย่อย สองพัน งวดใหญ่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับปีหนึ่งกับปีละเจ็ด ประมาณปีละ เจ็ดหมื่น นะครับเฉลี่ยประมาณปีละ เจ็ดหมื่น เนาะผมก็ผมก็จำบ่แม่นปานใดนะครับผมจำเอา อ่าปีละ เจ็ดหมื่น กับปีละห้าเอ้ยปีละ หกหมื่น กับปีละ เจ็ดหมื่น กว่าแต่ว่าผ่อนแปดปีนะครับผมรวมแล้วมันอ่ารถใหม่จะรวมแล้วอยู่ จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับสำหรับรถใหม่ ผ่อนห้าปี อ่าปีละ เจ็ดหมื่น นิดๆนะครับกับปีละ กับปีละ หกหมื่น นะครับผมอาจจะต่างกันปีละหมื่นนะเพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งได้รถใหม่ นะครับแต่ว่าผ่อนรวมแล้วนะครับต่างกันอยู่ประมาณ สองแสน นะครับรวมแล้วก็คือต่างกันอยู่ประมาณ สองแสน สองแสน นี่ซื้อได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ซื้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่เองสิ อ่าได้อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับถ้าซื้อสดมือสองสิครับผมสมมติว่าเขาผ่อนเบิดไปแล้วก็ก็ข้อดีก็แตกต่างกันครับผมอันนี้ก็ประหยัดประหยัดลงมาปีละหมื่นเนาะประหยัดลงมาปีละหมื่นแล้วก็ผ่อนหน่อยกว่าอีกสองปี นะครับเบิดเร็วกว่า นะครับผม เออเขาเอาส่วนส่วนนั้นมาว่าจะซื้ออีกขั้นก็ยังได้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างข้อดีแต่ว่าข้อดีของรถใหม่คือใส่เงินดาวน้อยแล้วก็อ่างวดต่อปีก็ไม่ได้ต่างกันหลายจังซี่นะครับผมแล้วก็ได้ไม่เบิดเลยอ่า ครับประมาณนี้แต่ถ้าผู้ใดอยากประหยัดงบลงมาจักหน่อยนะครับประหยัดงบลงมา สองแสน เนาะก็ เป็นรถมือสองตัวนี้ก็ดีขึ้นกันโปรโมชั่นดีส่วนลดดีนะครับเท่ากับปรับสภาพให้ใหม่ อ่าต้องใช้งานได้แน่นอนครับรถถึงบ้านนี้ลองทดสอบได้เลยนะครับผมรถถ้ามีปัญหายังแจ้งก็มาได้เลยนะครับอ่าอุปกรณ์เขาซื้อเพิ่มได้ครับโรตารี่ก็ขายอยู่ตัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นโรตารี่เอ่อแปดสิบห้าเส้น นะครับแปดสิบห้าเส้นตัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมยางหน้ายางหลังสวยครับเขาพ่นสีเก็บสีให้ไหมก็งามแล้วนะครับสร้างเพิ่นก็ตรวจเช็คให้เบิดครับเปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนกล่องเป็นอย่างให้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมอ่าสำหรับรถหน่อยนะราคาต่ำจะมียี่สิบเจ็ดแรงนี่แหละพวกนี้ยี่สิบสี่จังซี่ก็ ติดชุดใบมีดมากจังซี่ก็ราคาก็สูงกว่านะครับก็เลยเลือกเป็นตัวเปล่าราคาถูกแล้วก็ ดาวก็บ่ได้สูงนะครับผมเออมันก็ได้ไปยี่สิบเจ็ดแรงนำนะครับลูกแรงก็หลาย แรงก็ได้แรงหลายขึ้นนะครับราคาก็ถูกลงอีกนะครับผมเออประมาณนี้แหละครับเปรียบเทียบให้พร้อมครับทั้งรถใหม่รถเก่ารถเก่าเนาะเปรียบเทียบราคาเงินดาวค่างวดให้นะครับประมาณนั้น อืมผู้ใดที่อ่าเป็นลูกค้าไร่อ้อยนะครับผมมีโควตาอ้อยกับผ่อนรายปีได้เลยเด้ ลูกค้าไร่อ้อยไร่มันผ่อนรายปีได้เลยนะครับผมสำหรับรถใหม่เด้ สำหรับรถใหม่เว้นมือสองรถใหม่กับปีละเจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ อ่ารวมแล้วกันนั่นแหละ ก็อยู่ตกไปอยู่ประมาณห้าแสนเกือบหกแสนพุ่นละครับ นะประมาณเกือบหกแสน ประมาณนั้นเลยนะครับผม แต่ถ้าอยากประหยัดงบลงเหลือ สามแสน กว่าบาทก็เป็นมือสองนะครับเด้อ อ่า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตโปรโมชั่นตัวใดดีนะครับ จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ